สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่มารับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่วันนี้ วันนี้อาก็อยู่ที่อู่สีของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้ก็ได้เอารถลูกค้านะคะ คันนี้เป็นรุ่น New Ford Ranger XL Plus นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ในรุ่น Ford Ranger XL Plus ของเราตัวนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างค่ะ เรามาเริ่มมาจากตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้อาใส่เป็นตัวชุดหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับลูกค้าไปนะคะ ชุดหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้อาทำสีเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะอาทำสีเป็นสีดำเงาให้ไปค่ะ พร้อมกับตัวกระจังหน้า Ford Ford นะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมดสามดวงนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟตัว C อยู่ค่ะ ชุดหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวซุ้มล้อด้วยนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้มีขนาด หก นิ้วค่ะ อันนี้อาก็ทำเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าไปนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดไฟหน้ามัดแตงค่ะ ชุดไฟหน้ามัดแตงตัวนี้อาเปลี่ยนโคมนะคะ โคมเดิมนะคะอาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ นี่เป็นโคมตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดฟิล์มกันนะคะ ฟิล์มนะคะอาติดของ American Auto Film นะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาดเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูลายแม็กยางกันนะคะ แม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับยางแม็กซีเจ็ดร้อยนะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนอาจัดให้ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกก็จะเป็นตัวเบ้ามือจับประตูนะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ ติดคิ้วกันสาดให้ไปด้วยนะคะ อ่า ทางด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดราวหลังคาที่เป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวชุดครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่เป็นสีดำเงาให้ไปค่ะ สติกเกอร์นะคะ คำว่า Raptor ค่ะ ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนสามารถระบุกันมาได้เลยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ติดเป็น sport bar นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็น sport bar อยากได้เป็นชุด roll bar เหล็กก็จัดให้ได้นะคะ ที่อยู่ท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เดิมที่อาถอดคืนลูกค้าไปนะคะ ก็จะมีตัวชุดกันชนทางด้านหน้าที่ถอดคืนไปนะคะ แล้วก็จะมีตัวโคมไฟทางด้านหน้าทั้งสองโคมนะคะ ที่อาถอดคืนไป เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวเบ้ามือจับปลายดาบนะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็จะมีตัวครอบมือจับที่เป็นสีดำเงาด้วยนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาใส่เป็นตัวชุดกันชนหลังที่เป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูภายในตัวรถนะคะ ภายในรถนะคะ คันนี้อาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีแดงให้กับลูกค้าไปค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ request มานะคะ ว่าอยากได้เป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงอาก็จัดให้นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูทางด้านหน้าฝั่งคนขับค่ะ ในรุ่น Ford Ranger XL Plus ของเรานะคะ เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ คันนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ หก สปีดค่ะ ก็จะมีกุญแจนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ จะมีกุญแจรีโมทให้หนึ่งดอกนะคะ อีกดอกหนึ่งจะเป็นกุญแจแบบธรรมดาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์ ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ สามารถแอดมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger XL Plus ของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ